สวัสดีค่ะ ทำยังไงให้เขาหลงรักเราซ้ำแล้วซ้ำเล่าค่ะ หนึ่งนะคะ ก็คือให้เป็นตัวของตัวเองค่ะ อย่าทำอะไรที่มันแบบเกินตัวเองหรือว่าน้อยเกินไปหรือมากเกินไปค่ะ ก็คือถ้าเขาชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไร พยายามทำให้เป็นตัวเองมากที่สุดค่ะ ถ้าเราชอบเราก็ทำค่ะ ถ้าเรารู้สึกว่า สิ่งที่เขาชอบเราก็ไม่ได้โอเคกับสิ่งนั้น เราก็ไม่ต้องทำค่ะ อย่าฝืนตัวเองหรือว่าอย่าเปลี่ยนตัวเองเพื่อคนอื่น ให้เป็นตัวเองให้เยอะที่สุดค่ะ แล้วเขาจะเห็นว่าเรามีความสุขได้ในแบบที่เราเป็น เขาก็จะเปลี่ยนเองค่ะ อย่าไปตามกฎหรือว่าตามท้ายของเขาหรือว่าตามสเปคของเขา อย่าทำตัวเองให้เป็นสเปคของเขาค่ะ ให้เขารักในแบบที่เราเป็นค่ะ ทำตัวเองมีความสุขได้ด้วยตัวเองแล้วก็ ทำให้ตัวเองนั้น รู้สึกว่า เรานี่แหละเป็นสิ่งหนึ่ง เป็นสิ่งที่มีคุณค่าแล้วการที่เราเป็นตัวของเราเองนั้น มันมีความสวยงาม มันมี สิ่งที่น่าค้นหา ซึ่งถ้าเขามองไม่เห็น นั่นมันเป็นปัญหาของเขาค่ะ ให้เราเป็นตัวเองให้มากที่สุดค่ะ อย่าเปลี่ยนตัวเองเพื่อคนอื่นค่ะ ส่วนข้อที่สองนะคะ ก็คือ อย่าใช้คำพูดหรือว่าอย่าพูดอะไรที่มันทำร้ายจิตใจของอีกฝ่าย อย่างเช่นนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาพยายามที่จะชวนเราไป ที่บ้าน ไปที่คอนโด ไปที่ห้อง แล้วเรารู้อยู่แล้วว่าสิ่งที่เขาต้องการคืออะไร เขาอยากจะมีอะไรกับเรา หรือว่าเขาต้องการความสัมพันธ์ที่มันลึกซึ้งมากกว่าแค่การพูดคุย ถ้าเกิดเรากำลังเริ่มต้นคุยกับเขาในระยะแรกค่ะ ซึ่งยังไม่นานแล้วเรายังไม่ได้รู้จักเขามากเกินพอ เราอย่าพึ่งให้สิ่งที่เขาต้องการค่ะ แต่ว่าให้เราปฏิเสธแบบนิ่มนวล อย่าใช้คำพูดที่มันรุนแรงว่าอ่าคุณคิดว่าฉันเป็นผู้หญิงแบบไหน ทำไมคุณถึงชวนฉันไปแบบนั้น คุณคิดว่าฉันใจง่ายเหรอ หรือว่าคุณอย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินเขา คุณอย่าเพิ่งไปตัดสินว่าผู้ชายคนนี้ไม่ดี ทำไมเขาถึงพยายามที่จะชวนเราหรือว่าพยายามที่จะมีอะไรกับเรา คือผู้ชายถ้าเกิดว่าเขาลองชวน เขาลองดู ถ้าเกิดเขาได้ แน่นอนค่ะ เขารับสิ่งที่เขาควรจะได้แน่นอนค่ะ เขาไม่ยอมเสียโอกาสนี้ แต่ว่าเราต้องปฏิเสธว่าเราไม่ใช่คนแบบนั้น ด้วยความนิ่มนวลว่าอ่าไว้ครั้งหน้าละกันอ่าไม่ใช่ว่าฉันอ่าไม่ต้องการแบบนั้น หรือว่าอ่าฉันไม่อยากทำแบบนั้นกับคุณนะ แต่ว่าตอนนี้ฉันรู้สึกว่าอ่ามันยังไม่ถึงเวลา มันเร็วไป ฉันยังไม่แน่ใจว่าอ่า เราเพิ่งคุยกันยังไม่รู้จักนิสัยใจคอกันมากดีพอ ให้คุณปฏิเสธไป หรือว่าคุณก็ปฏิเสธอย่างอื่นได้ เช่นคุณมีธุระ คุณไม่ว่างอ่ะคุณต้องไปทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ ให้เขารู้ว่าคุณไม่ได้ต่อต้านเขาหรือว่าผลักเขาโดยตรง คุณก็ยังอยากที่จะมี ความสัมพันธ์กับเขาต่อไป อยากศึกษาเขาต่อไป ยังรู้สึกว่าคุณน่ะน่าค้นหานะ แต่ว่ามันเร็วไปสำหรับเรา แค่นั้นเอง เขาก็จะยอมรับเรา แล้วก็ มีความรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ใจง่าย ไม่ได้เหมือนคนทั่วไป หรือว่าไม่ได้เหมือนที่ผ่านมาที่เขาอาจจะเคยได้แบบนี้ และข้อที่สามค่ะ ก็คือ ไม่ต้องไป standby รอเขาค่ะ เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเมื่อเวลาเราชอบใครสักคน เราเริ่มตกหลุมรักใครสักคน แน่นอนว่าคำพูดนี้คือเบสิกเลยคือความรักทำให้คนตาบอด ก็คือคุณจะเริ่มรู้สึกว่าถ้าเขาส่งข้อความมา ถ้าเขาโทรมาเราจะต้องรีบรับสาย มันทำให้หัวใจเราพองโต มันจะรู้สึกดีมากเวลาเขาโทรหาเราส่งข้อความหาเรา แต่หรือว่าเราไปรอเขา รอว่าเมื่อไหร่เขาจะส่งข้อความมาหาเรา เมื่อไหร่เขาจะโทรหาเรา อย่าเอาตัวเองไป standby รอเขาค่ะ อย่าใช้ความสุขแค่เพียงเล็กน้อยตอนนี้ค่ะ ให้คุณอดใจรอแล้วก็ทำสิ่งต่างๆ อย่ารอเขาอย่างเดียวค่ะ แน่นอนว่ามันคือความสุข มันคือรู้สึกดีมากถ้าเขาจะโทรหาเรา แต่ให้คุณอดใจไว้ค่ะ อย่ารีบตอบรับ อย่ารีบส่งข้อความกลับค่ะ แล้วก็อย่า standby รอเขา อย่าให้เขา control เราค่ะ อย่าให้เขารู้ว่าเรานั้นรอเขาเป็นของตายสำหรับเขาค่ะ และข้อที่สี่ค่ะ ก็คือมีมาตรฐานของคุณเองค่ะ คือคุณต้องมี list อยู่ในใจ หรือว่ามีมาตรฐานของคุณอยู่แล้วว่าผู้ชายแบบไหน ที่สามารถตอบสนองที่สามารถ ทำให้คุณมีความสุข คุณต้องมีผู้ชายในฝัน หรือว่าผู้ชายในจินตนาการของคุณอยู่แล้วว่า ควรจะเป็นแบบนี้ ควรจะเป็นแบบนี้ แต่ว่าไม่ใช่ไปเขียน list ให้เขาเลยว่าข้อหนึ่งถ้าคุณทำแบบนี้ไม่ทำแบบนี้ไม่ทำแบบนั้น แล้วคุณจะไม่ไปต่อกับเขา คุณกำลังไปเหมือนเป็นคำสั่งกับเขาว่า อ่านี่คือเงื่อนไขในการคบกับฉัน หรือว่าอะไรอย่างนี้ คือแค่ให้คุณดูให้ละเอียดแล้วก็ถี่ถ้วน ว่ามาตรฐานของคุณที่คุณตั้งไว้ เขาทำได้ไหม หรือว่าเขาเป็นอย่างนั้นไหม หรือคุณสามารถไกด์เขาได้ว่าประมาณนี้ประมาณไหน แต่มันคือไม่ใช่คำสั่งค่ะ แล้วก็รักษามาตรฐานของคุณไว้ค่ะ แต่ไม่ใช่ว่าคุณมีมาตรฐานที่สูงเกินไป คืออยากได้ผู้ชายแบบนี้แบบนี้แบบนี้ แต่ว่าตัวคุณเองก็ไม่ได้เหมาะสมกับเขาค่ะ คุณเข้าใจไหมคะ หมายถึงว่าคุณต้องดูมาตรฐานของคุณ แล้วก็ดูตัวของคุณด้วยว่าคุณพัฒนาแค่ไหนค่ะ แล้วก็ห้ามออกคำสั่งค่ะ ว่าฉันต้องการผู้ชายแบบนี้แบบนี้ ลิสต์มาให้เขาเลยค่ะ ว่าถ้าคุณไม่เป็นอย่างนี้ คุณเอา ถ้าคุณไม่เป็นอย่างนี้ คุณไม่ได้ไปต่อ ให้คุณดูแบบละเอียดถี่ถ้วนว่าเขานั้นเป็นผู้ชายที่เราคิดหรือที่เราวาดไว้ที่เราหวังไว้หรือเปล่าค่ะ แล้วก็อย่าตัดสินเขาด้วยการกระทำแค่เพียงครั้งสองครั้งค่ะ ให้คุณดูกันไปยาวๆ เพราะผู้ชายบางคนค่ะ เขาจะไม่รู้การแสดงออกหรือว่าเขาไม่รู้ว่าเขาจะต้องทำยังไงค่ะ ให้คุณค่อยๆศึกษาเขาไปค่ะ ค่ะ แล้วหากคุณอยากรู้ว่ามาตรฐานที่มันควรจะเป็นที่ผู้หญิงควรจะมีเป็นยังไง ติดตามได้ในคลิปหรือว่าวิดีโอถัดไปค่ะ อ่า หาก หากใครต้องการ อ่า ข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าวิดีโออื่นๆ สามารถกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนได้ค่ะ หรือว่าใครมีปัญหาข้อสงสัยสามารถโทรมาสอบถาม กดที่ description แล้วก็จะมีลิงก์ข้างล่างค่ะ กดมาปรึกษาได้ฟรีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ